สวัสดีครับ มื้อนี้ผมก็มีตู้เย็นที่เป็นระบบทำความเย็นแบบแยกอิสระ ระหว่างช่องข้างบนกับช่องข้างล่าง กลิ่นบ่ปะปนกัน ขนาด สิบห้าจุดหก คิวของ SAMSUNG มาแนะนำให้ได้เบิ่งกันครับ เป็นตู้เย็นที่สามารถสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมสำหรับการเก็บของสดไว้ในตู้เย็น ด้วยระดับความชื้นที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับตู้เย็นแบบทั่วไปที่มีระดับความชื้นเพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ รุ่นนี้ก็เลยเฮ็ดให้สามารถเก็บผักหรือว่าของสดได้นานกว่ารุ่นทั่วไปถึง สอง เท่า โดยที่บ่เฮ็ดให้แห้งหรือว่าเหี่ยวแต่อย่างใดเลยครับ ช่องข้างบนกับช่องข้างล่างแยกกันโดยอิสระ มีสองคอยล์เย็นและก็สองพัดลม เฮ็ดให้ความเย็นแต่ละส่วนแยกกันต่างหาก เพื่อยับยั้งกลิ่นเหม็นอับที่บ่พึงประสงค์แพร่กระจายจากช่องแช่เย็นเข้าไปสู่ช่องแช่แข็ง เบิดปัญหากลิ่นปะปนกัน เฮ็ดให้รักษารสชาติดั้งเดิมของอาหารที่แช่ไว้ได้เป็นอย่างดีเลยครับ ตู้เย็นรุ่นนี้เราสามารถแปลงร่างให้มันได้ห้าแบบตามความต้องการเราได้ง่ายๆเลยครับ ที่สุดของความยืดหยุ่นด้านการเก็บของในตู้เย็น แบบที่หนึ่ง ฟิตบนเย็นล่างเหมือนรุ่นทั่วๆไป แบบที่สอง ปิดการทำงานช่องด้านบน เปิดการทำงานแต่ช่องด้านล่าง แบบที่สาม เปิดการทำงานช่องด้านบน แต่ปิดการทำงานช่องด้านล่าง แบบที่สี่ เปลี่ยนช่องแช่แข็งด้านบนให้กลายเป็นช่องแช่เย็นแบบด้านล่างได้ง่ายๆ แบบที่ห้าจะเป็นการปิดช่องด้านล่างเหลือไว้แต่ช่องด้านบน แล้วก็ปรับช่องแช่แข็งด้านบนให้กลายเป็นช่องแช่เย็นอย่างเดียว เฮ็ดให้ประหยัดพลังงานมากๆ ส่วนวิธีการปรับเดี๋ยวผมสิเฮ็ดวิดีโอให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับ ปรับเปลี่ยนได้หลายแบบโดยบ่ต้องกังวลเลยครับว่าตู้เย็นของเราจะพัง ด้วยระบบคอมเพรสเซอร์เป็นแบบดิจิตอลอินเวอร์เตอร์ที่ได้รับการรับรองประสิทธิภาพในการทำงานได้ยาวนานถึง ยี่สิบเอ็ด ปี และก็ทำความเย็นได้อย่างยอดเยี่ยมจากสถาบัน วี ดี อี ประเทศเยอรมนี เฮ็ดให้ตู้เย็นทำงานได้ยาวนานขึ้น ไร้เสียงรบกวน และก็ใช้พลังงานน้อยครับ ทนทานต่อแรงดันไฟฟ้าที่บ่เสถียรตั้งแต่ หนึ่งร้อยสิบห้าถึงสามร้อย โวลต์เลยครับ มีระบบที่เฮ็ดให้ช่องแช่แข็งกับช่องแช่เย็น เย็นได้อย่างรวดเร็วทันใจ เพียงแค่กดปุ่มสั่งงาน Power Cool ก็สามารถแช่เป็นอาหารและก็เครื่องดื่มได้อย่างรวดเร็ว กดปุ่มสั่งงาน Power Fit ก็เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับการแช่แข็งอาหารและก็เฮ็ดน้ำแข็งครับ บัดทีนี้เรามาเบิ่งด้านในครับ ด้านบนช่องแช่แข็งมีขนาดใหญ่กว้าง เป็นระบบ No Frost ป้องกันน้ำแข็งจับภายใน เฮ็ดให้น้ำแข็งบ่เกาะ อาหารบ่เสียรสชาติ และก็บ่เสียเวลาในการละลายน้ำแข็งเลยครับ ช่องข้างบนมีไฟ แอล อี ดี ประสิทธิภาพสูง แสงก็เย็นตา และก็ประหยัดไฟหลายกว่าหลอดไฟปกติทั่วไป ช่วยให้สามารถมองเห็นทุกอย่างในตู้เย็นได้อย่างชัดเจนเลยครับ กล่องเฮ็ดน้ำแข็งสามารถเคลื่อนย้ายได้ หากต้องการพื้นที่ในการจัดเก็บให้กว้างขึ้น บ่มีซิลิโคนตามรอยต่อต่างๆ เบิดกังวลเรื่องแบคทีเรียสะสมได้เลยครับ ช่องแช่เย็นด้านล่าง มีช่องแช่ที่มีฝาปิดเป็นบานสไลด์ หยิบจับของได้ง่ายบ่ต้องเอื้อมมือเข้าไปลึกๆครับ ชั้นวางของรุ่นนี้ก็แตกต่างจากรุ่นทั่วไป เป็นบานสไลด์ที่ออกแบบมาให้สามารถเก็บและก็จัดวางได้อย่างมีประสิทธิภาพ หยิบจับก็ง่าย แม้อาหารสิอยู่ด้านในก็ตามครับ ชั้นวางเป็นกระจกนิรภัย สามารถรับน้ำหนักได้มากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโล ดูแลล้างทำความสะอาดก็ง่าย มีตัวช่วยขจัดกลิ่นและก็ดูดซับได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยผงถ่านกัมมันต์ครับ หากตู้เย็นเริ่มมีกลิ่นก็เพียงแค่ถอดออกมาแล้วก็เอาไปตากแดดให้แห้ง ผงถ่านก็จะกลับมามีประสิทธิภาพในการกำจัดกลิ่นอีกคือเก่าครับ กล่องเก็บผักก็มีขนาดใหญ่มากๆครับ ส่วนช่องวางของที่ฝาประตูก็กว้าง วางของได้หลายและก็สามารถวางขวดน้ำหนักๆได้หลายขวด โดยที่บ่ต้องกังวลเลยครับว่าประตูเราจะเปิดเอง เพราะว่ารุ่นนี้มีขอบยางประตูที่หนามากๆครับ พร้อมทั้งเคลือบสารยับยั้งเชื้อราและก็แบคทีเรีย สามารถถอดออกมาล้างทำความสะอาดได้พร้อมครับ บานประตูก็เป็นสแตนเลสใช้งานไปนานๆ บ่เป็นสนิมแน่นอนครับ ส่วนการรับประกัน รุ่นนี้ก็สิได้รับสิทธิ์ในการรับประกันค่าแรงค่าอะไหล่ยาวนานกว่า ห้า ปีทันที เมื่อลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ภายใน สามสิบ วันหลังจากมื้อที่ซื้อไปครับ คอมเพรสเซอร์รับประกันยาวนานกว่า สิบ ปี บริการหลังการขายก็จะเป็นการโทร call center หนึ่งสองแปดสอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บ่มีมื้อหยุดจักมื้อเลยครับ จะโทรไปตอนตีหนึ่งตีสองหรือว่าวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ได้ตลอดเวลา บ่ต้องยกสินค้าไปไสเด้อครับ เดี๋ยวศูนย์จะมาบริการถึงบ้านเลยครับ และก็มีแอปที่ชื่อว่า SAMSUNG Member เป็นแอปบริการหลังการขายของทาง SAMSUNG เพื่อรับสิทธิพิเศษ ร่วมสนุก โปรโมชั่น และก็ข้อมูลเคล็ดลับสินค้าต่างๆ สำหรับลูกค้าที่ใช้สินค้าของ SAMSUNG หนึ่ง สิทธิ์ในการรับประกัน โดยที่เราบ่ต้องเก็บใบรับประกันไว้ก็ได้ครับ สอง รับสิทธิ์ในการสาธิตการใช้สินค้าจากผู้เชี่ยวชาญ สาม สิทธิ์ในการตอบกลับอย่างรวดเร็ว หากแจ้งซ่อมผ่านแอปของ SAMSUNG Member ครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อครับ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ